มาพูดกันตามตรงสักครู่นะ คำแนะนำทางการเงินที่คุณได้ยินทางทีวี เคล็ดลับที่คุณอ่านในหนังสือพิมพ์ตอนเช้า และกลยุทธ์ที่เพื่อนบ้านของคุณพูดถึงในงานปาร์ตี้บาร์บีคิว ทั้งหมดนั้นถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เดียว คือถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณอยู่กับที่เดิม พวกเขาเป็นยาหลอกสำหรับมวลชน พวกเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังมีส่วนร่วมในเกม แต่ในความเป็นจริง คุณเป็นเพียงสภาพคล่องสำหรับผู้เล่นตัวจริง มีกฎ สอง ชุดในโลกนี้ ชุดแรกคือกฎสาธารณะ นี่คือกฎที่พวกเขาสอนคุณในโรงเรียน ทำงานหนัก เก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน กระจายพอร์ตโฟลิโอของคุณ และซื้อบ้าน กฎเหล่านี้ปลอดภัย สบาย และรับประกันว่าคุณจะยังคงเป็นชนชั้นกลางไปจนถึงวันที่คุณตาย จากนั้นก็มีกฎชุดที่ สอง เราเรียกสิ่งนี้ว่า Shadow Code นี่คือกฎที่พูดคุยกันเฉพาะหลังประตูปิดของห้องประชุมในโอมาฮา นิวยอร์ก และซูริก คุณจะไม่ได้ยินชาลีมังเกอร์หรือฉันตะโกนกฎเหล่านี้อย่างชัดเจนในรายการทีวี ทำไม เพราะพวกเขามักจะอึดอัด พวกเขาขัดกับสัญชาตญาณ และตรงไปตรงมา พวกเขามักจะขัดต่อความรู้สึกของคนทั่วไป ความคิดของมหาเศรษฐีไม่ได้ดีกว่าเท่านั้น แต่แตกต่างโดยพื้นฐาน มันเป็นระบบปฏิบัติการที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หมกมุ่นอยู่กับการพยายามฉลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมกมุ่นอยู่กับการพยายามไม่โง่ ในขณะที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กำลังยุ่งอยู่กับการไล่ตามโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์กำลังยุ่งอยู่กับการพูดว่าไม่ ในขณะที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แสวงหาการอนุมัติทางสังคม หนึ่งเปอร์เซ็นต์แสวงหาความจริงที่โดดเดี่ยว วันนี้ฉันจะดึงม่านนี้ออก ฉันจะแบ่งปันกฎ เจ็ด ข้อที่มหาเศรษฐีใช้ในความเงียบ นี่คือคันโยกที่เราดึงเมื่อไม่มีใครมอง คำเตือน สิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจขัดแย้งกับทุกสิ่งที่คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเงิน มันอาจทำให้คุณรู้สึกว่าเราขี้เกียจหรือแม้แต่โหดร้าย แต่ถ้าคุณต้องการข้ามช่องว่างจากการทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การเป็นเจ้าของระบบอย่างแท้จริง คุณต้องเลิกเรียนรู้กฎสาธารณะ และติดตั้ง Shadow Code ยินดีต้อนรับสู่เกมจริง กฎข้อแรก และนี่อาจเป็นแบบจำลองทางจิตที่สำคัญที่สุดที่ชาลี่และฉันเคยใช้ มันถูกเรียกว่าลัทธิของการผกผัน คนส่วนใหญ่มองชีวิตและความมั่งคั่งด้วยคำถามที่มองไปข้างหน้า ฉันจะรวยได้อย่างไร ฉันจะหาแอปเปิลตัวต่อไปได้อย่างไร ฉันจะเป็นนักลงทุนที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไร นี่ฟังดูสมเหตุสมผล แต่มันเหนื่อยล้าทางคณิตศาสตร์ และมีแนวโน้มที่จะเกิดข้อผิดพลาด มหาเศรษฐีพลิกคำถาม เราถามว่าฉันจะมั่นใจได้อย่างไรว่าฉันจะไม่ตายอย่างยากจน อะไรคือสิ่งที่ฆ่าความมั่งคั่งของฉันอย่างแน่นอน จากนั้นเราก็ใช้ชีวิตทั้งหมดของเราเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้น ชาลีมังเกอร์กล่าวเสมอว่า สิ่งที่ฉันอยากรู้คือ ฉันจะตายที่ไหน ดังนั้นฉันจะไม่ไปที่นั่น ผู้คนหัวเราะเมื่อได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก มันไม่ใช่เรื่องตลก มันเป็นรากฐานของการรักษาทุน ให้ฉันยกตัวอย่างที่เป็นก้อนครีต ในช่วงปลายทศวรรษที่ เก้าสิบ ฟองสบู่ ดอท คอม กำลังบ้าคลั่ง ทุกคนกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนจากการซื้อหุ้นอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีรายได้ ผู้คนเรียกฉันว่าไดโนเสาร์ พวกเขาบอกว่าวอร์เรนสูญเสียสัมผัส วอร์เรนไม่เข้าใจเศรษฐกิจใหม่ กฎสาธารณะบอกว่าไปไล่ตามการเติบโต จงฉลาด คิดให้ออกว่าบริษัทเทคโนโลยีใดจะชนะ กฎเงาของฉันคือการผกผัน ฉันไม่รู้ว่าใครจะชนะ แต่ฉันรู้ว่าอะไรค่าธุรกิจ ไม่มีกระแสเงินสด มูลค่าสูง และรูปแบบธุรกิจที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ทำอะไร ฉันไม่ได้พยายามฉลาด ฉันแค่พยายามไม่โง่ เมื่อฟองสบู่แตก คนฉลาดที่ไล่ตามผลตอบแทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็นศูนย์ พวกเขาตายทางการเงิน ฉันรอดชีวิต และในเกมของการทบต้น การอยู่รอดเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ คุณเห็นว่าคณิตศาสตร์ของการสูญเสียมันโหดร้าย ถ้าคุณสูญเสียเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณไม่จำเป็นต้องได้รับผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อกลับไปที่จุดคุ้มทุน คุณต้องได้รับผลตอบแทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณสูญเสียเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณต้องได้รับผลตอบแทน เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงเพื่อกลับไปที่จุดที่คุณเริ่มต้น คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตขุดลงออกจากหลุมที่พวกเขาไม่ควรตกลงไปตั้งแต่แรกแล้ว มหาเศรษฐีไม่ได้ขุดหลุม เราไม่ใช้ leverage เพราะ leverage เป็นวิธีเดียวที่คนฉลาดจะล้มละลายได้ เราไม่ลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ไม่ว่าเพื่อนบ้านของเราจะทำเงินได้มากแค่ไหน เราไม่อนุญาตให้อารมณ์ขับเคลื่อนการ trading ของเรา นี่คือศิลปะของการลบ คุณไม่ได้รวยขึ้นจากการเพิ่มคะแนน ไอ คิว คุณรวยขึ้นจากการลบคะแนนของความโง่เขลา ดังนั้นนี่คือบทเรียนแรกของคุณใน Shadow Code เลิกพยายามเป็นอัจฉริยะ โลกเต็มไปด้วยอัจฉริยะที่ยากจน แต่ให้มุ่งพลังงานทั้งหมดของคุณไปที่การกำจัดข้อผิดพลาดร้ายแรงเพียงไม่กี่ข้อ ที่สามารถกวาดล้างคุณได้ ถ้าคุณสามารถหลีกเลี่ยงความโง่เขลาได้นานพอ ในที่สุดคุณก็จะชนะ มันง่ายและยากขนาดนั้น สิ่งนี้นำเราไปสู่กฎข้อที่ สอง หากกฎข้อแรกเป็นเกี่ยวกับวิธีที่ไม่แพ้ กฎข้อนี้เป็นเกี่ยวกับวิธีที่จะชนะอย่างยิ่งใหญ่ กฎนี้ท้าทายหลักคำศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของ Wall Street เราเรียกมันว่า ศิลปะของการรวมศูนย์อย่างรุนแรง ถ้าคุณไปหาที่ปรึกษาทางการเงินคนใด สิ่งแรกที่พวกเขาจะบอกคุณคือ อย่าวางไข่ทั้งหมดในตะกร้าเดียว กระจายความเสี่ยง ซื้อหุ้น หนึ่งร้อย ตัว นี่ฟังดูรอบคอบ ฟังดูมีความรับผิดชอบ แต่นี่คือเหตุผลที่คุณจะไม่มีวันเป็นมหาเศรษฐี ใน The Shadow Code เราปฏิบัติตามคำแนะนำของแอนดรูว์ คาร์เนกีวางไข่ทั้งหมดในตะกร้าเดียว แล้วเฝ้ามองตะกร้านั้นอย่างเยียวยาว นี่คือความลับสกปรกเล็กๆ การกระจายความเสี่ยงคือการป้องกันความไม่รู้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไร ใช่ คุณควรกระจายความเสี่ยง มันช่วยให้คุณไม่ระเบิด แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร การกระจายความเสี่ยงแทบไม่มีความหมายเลย ลองคิดดู ถ้าคุณเข้าใจบริษัทยอดเยี่ยม ห้า แห่งอย่างแท้จริง คุณจะใส่เงินในบริษัทที่ ยี่สิบ ที่คุณไม่รู้อะไรทำไม มันเหมือนกับมีไมเคิลจอร์แดนในทีมของคุณ แต่แลกเขาออกเพื่อเซ็นสัญญากับผู้เล่นสำรองระดับกลาง สิบ คน เพียงเพื่อความหลากหลาย มันเป็นความบ้าคลั่งของสติปัญญา ชาลีมังเกอร์และฉันมีอุปมาที่มีชื่อเสียงเรียกว่า ทฤษฎีบัตรเจาะ ฉันบอกนักศึกษาในวันนี้ว่า ถ้าในตอนเริ่มต้นอาชีพของคุณ ฉันให้บัตรเจาะที่มี ยี่สิบ ช่อง นี่แสดงถึงการตัดสินใจลงทุนทั้งหมดที่คุณสามารถทำได้ในชีวิต ทุกครั้งที่คุณทำการลงทุน คุณเจาะรู เมื่อใช้รูทั้ง ยี่สิบ รูหมดแล้ว คุณจะไม่สามารถลงทุนได้อีก ถ้าคุณใช้ชีวิตตามกฎนี้อย่างแท้จริง คุณจะร่ำรวยอย่างมาก เพราะอะไร เพราะคุณจะปฏิบัติกับการเหวี่ยงไม้ตีแต่ละครั้งด้วยความล้ำค่าอย่างยิ่ง คุณจะไม่เดิมพันกับโอกาสระดับกลาง คุณจะรอคอยอย่างอดทน คุณจะนั่งอยู่ในน้ำเหมือนจระเข้ คุณจะอ่านรายงานประจำปีนับร้อยฉบับ เพียงเพื่อค้นหาเหยื่อที่สมบูรณ์แบบไร้ทิฏฐิ เมื่อเหยื่อนั้นปรากฏขึ้นมาในที่สุด เมื่ออัตราต่อรองเอนเข้าหาคุณอย่างมาก คุณไม่ได้เดิมพันจำนวนน้อย คุณจะลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของความมั่นใจของคุณ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนของคุณ นี่คือศิลปะของการรวมศูนย์อย่างรุนแรง มันคือสุดยอดทักษะของนักลงทุน มันคือการหาจุดมาชนกันด้านไหน โดยมีอัตราต่อรองที่สูงที่สุด แล้วให้มันสอบเข้าไปในข้อสอบนั้น เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำแบบนี้ คือพวกเขาไม่ทนความเบื่อหน่ายได้ พวกเขาต้องการความตื่นเต้น ต้องการการเคลื่อนไหว ต้องการการคลิกปุ่มซื้อขายทุกวัน มหาเศรษฐีไม่ใช่แบบนั้น ฉันนั่งในห้องทำงานของฉันอ่านหนังสือทั้งวัน ฉันรอคอยปีละปี ฉันรอจนกว่าโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะปรากฏขึ้นมา เมื่อมันมาถึง ฉันก็จัดการมัน ฉันไม่ทำเพียงแค่เจาะรูบนบัตรเจาะของฉัน ฉันเจาะมันจนทะลุ ดังนั้นนี่คือบทเรียนที่สองของคุณ หยุดฟังคำแนะนำที่บอกว่าให้กระจายความเสี่ยง แทนนั้นมุ่งเน้นพลังงานทั้งหมดของคุณ ไปที่การเข้าใจบริษัทไม่กี่แห่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วไปทั้งส่วนในนั้น นี่คือวิธีที่คุณจะสร้างความมั่งคั่งมหาศาล
น้อย คุณเดิมพันอย่างหนัก คุณใส่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าสุทธิของคุณไว้ในสาย ดูที่มหาเศรษฐีตัวจริง บิลเกตส์รวยได้อย่างไร Microsoft เบโซสรวยได้อย่างไร Amazon อีลอน มัสก์รวยได้อย่างไร Tesla ไม่มีใครรวยจากการซื้อหุ้น หนึ่งร้อย ตัว ความมั่งคั่งถูกสร้างขึ้นจากการรวมศูนย์ และรักษาไว้ได้จากการกระจายความเสี่ยงเท่านั้น นี่คือเกมทางจิตวิทยา คุณสามารถทนต่อช่วงเวลาที่น่าเบื่อได้นานเพียงใด เพียงเพื่อช่วงเวลาแห่งการกระทำที่ดังกึกก้องนั้น คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ พวกเขามีอคติในการกระทำ พวกเขารู้สึกว่าถ้าพวกเขาไม่ได้ซื้ออะไร พวกเขากำลังเสียเวลา แต่จำไว้ว่าในกฎของเรา การซื้อขายบ่อยๆ ไม่เพียงแต่มีราคาแพงเท่านั้น แต่ยังถึงแก่ชีวิต สิ่งที่คุณต้องการคือ บัตรเจาะนั้นและโฮมรันที่สวยงามหนึ่งครั้ง ตอนนี้เรามาพูดถึงกฎข้อที่ สี่ ข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน แต่เกี่ยวกับจิตวิญญาณของคุณ หากไม่มีกฎนี้คุณจะไม่รอดในตลาดหุ้นได้ สิบ นาที กฎนี้เรียกว่ากระดานคะแนนภายใน ในยุคโซเชียลมีเดียนี้ ทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนกระดานคะแนนภายนอกขนาดใหญ่ คุณซื้อรถหรูเพื่อให้เพื่อนบ้านของคุณอิจฉา คุณไปพักผ่อนเพื่อโพสต์บน Instagram คุณค่าในตนเองของคุณสร้างขึ้นจากไลค์และเสียงปรบมือจากผู้อื่น สิ่งนี้อาจใช้ผลในโลกของคนทั่วไป แต่ในโลกแห่งความมั่งคั่งสุดขั้ว นี่คือการฆ่าตัวตาย เพื่อเป็นนักลงทุนที่ขัดแย้งที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องมีความสามารถในการแยกตัวทางจิตวิทยา คุณต้องสามารถยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของฝูงชน ดูทุกคนบอกว่าคุณผิด บอกว่าคุณบ้า และยังคงนอนหลับสบายในเวลากลางคืน ถ้าฉันสนใจว่า Wall Street คิดอย่างไรกับฉันในช่วงปลายทศวรรษ เก้าสิบ ฉันคงซื้อหุ้นอินเทอร์เน็ต และฉันคงล้มละลาย แต่ฉันไม่สนใจ ฉันมีกระดานคะแนนภายใน ฉันรู้ว่าอะไรถูก และถึงแม้ว่าทั้งโลกจะโหวตคัดค้าน ข้อเท็จจริงก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากการโหวต ฉันมักจะถามคำถามทางจิตวิทยากับผู้คน คุณอยากเป็นคนรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ให้ทุกคนคิดว่าคุณเป็นคนรักที่แย่ที่สุดในโลก หรือคุณอยากเป็นคนรักที่แย่ที่สุดในโลก แต่ให้ทุกคนคิดว่าคุณเป็นคนรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นี่เป็นคำถามที่โหดร้าย ถ้าคุณเลือกอย่างหลัง ถ้าคุณเลือกชื่อเสียงมากกว่าความเป็นจริง คุณจะไม่มีวันเชี่ยวชาญ Shadow Code นี้ได้ เพราะบนเส้นทางสู่การสะสมความมั่งคั่ง คุณจะต้องเผชิญกับช่วงเวลามากมายเช่นนี้ คุณจะต้องทำการตัดสินใจที่ดูโง่ ถูกหรือล้าสมัย ฉันอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมมานานกว่า หกสิบ ปีแล้ว ฉันขับรถธรรมดา ฉันกินแมคโดนัลด์ส หลายคนบอกว่าวอร์เรน คุณรวยมาก ทำไมคุณไม่สนุกกับมัน พวกเขาไม่เข้าใจ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าฉันเป็นใคร ชื่อเสียงหรือหน้าตาของคุณคือหนี้สินที่แพงที่สุดในงบดุลของคุณ คนชั้นกลางจำนวนมากต้องล้มละลาย เพียงเพราะพวกเขากำลังพยายามรักษารูปลักษณ์ภายนอกที่พวกเขาไม่สามารถจ่ายได้ พวกเขากำลังจ่ายเพื่อหน้าตา พยายามสร้างความประทับใจให้คนที่ไม่ได้สนใจพวกเขาด้วยซ้ำ มหาเศรษฐีไม่สนใจหน้าตา เราสนใจคูเมือง เราสนใจกระแสเงินสด เมื่อคุณเปลี่ยนความสนใจจากภายนอกไปสู่ภายใน เมื่อคุณไม่ต้องการการตรวจสอบภายนอกเพื่อยืนยันการตัดสินใจของคุณอีกต่อไป คุณจะได้รับพลังพิเศษ คุณจะได้รับอิสรภาพที่แท้จริง เมื่อคุณไม่ต้องการคนดูเท่านั้น คุณถึงจะแสดงละครเรื่องนี้ได้ดี นั่นคือความลับของวิธีที่เราชนะในความเงียบ ตอนนี้เรามาเข้าสู่กฎข้อที่ สี่ หากกฎก่อนหน้านี้รู้สึกยาก กฎนี้อาจทำให้สับสน เพราะกฎนี้ฟังดูเหมือนการส่งเสริมความขี้เกียจ กฎนี้เรียกว่าศิลปะของการไม่ทำอะไรเลย ในสังคมใหม่นี้ ธุรกิจถูกสวมใส่เหมือนป้ายเกียรติยศ ถ้าคุณถามใครสักคนว่าพวกเขาเป็นอย่างไร พวกเขาจะบอกคุณอย่างภาคภูมิใจว่า โอ้ ฉันกำลังยุ่งอยู่ ในกฎสาธารณะ ธุรกิจเท่ากับผลผลิต และการกระทำเท่ากับผลลัพธ์ แต่ใน Shadow Code ธุรกิจมักจะมีความหมายเหมือนกันกับความขี้เกียจทางจิตวิทยา ถ้าคุณเดินเข้าไปในออฟฟิศของฉัน คุณจะพบว่ามันเงียบเหมือนห้องสมุด ไม่มี Bloomberg Terminal ไฟกระพริบ ไม่มีผู้ค้าตะโกนสั่งออเดอร์ และไม่มีแม้แต่คอมพิวเตอร์บนโต๊ะทำงานของฉัน ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ทำสองสิ่ง นั่งและอ่าน มีคนเคยอธิบายสไตล์การลงทุนของฉันว่าเฉื่อยชาใกล้เคียงกับความขี้เกียจ พวกเขาถูกต้อง ความเฉื่อยชานี้เป็นไปโดยจำใจ เบลส พาสคาลเคยกล่าวไว้ว่า ปัญหาทั้งหมดของมนุษยชาติ เกิดจากการที่มนุษย์ไม่สามารถนั่งเงียบๆในห้องคนเดียวได้ ผู้ค้าวอลล์สตรีทประสบปัญหาที่เรียกว่าอคติในการกระทำ พวกเขารู้สึกว่าถ้าหุ้นขึ้นพวกเขาต้องขาย หุ้นลงพวกเขาต้องซื้อ พวกเขาเหมือนปลาที่กัดเหยื่อทุกเม็ด กิจกรรมที่คลั่งไคล้นี้ไม่เพียงแต่สร้างต้นทุนแรงเสียดทาน และภาษีและค่าธรรมเนียมจำนวนมากเท่านั้น แต่สำคัญกว่านั้นคือ มันรบกวนจังหวะของการทบตน คุณต้องเข้าใจว่าเงินไม่ได้ทำในการซื้อและการขาย เงินทำในการรอ เมื่อคุณปลูก
ต้นไม้ คุณไม่ได้ขุดมันขึ้นมาทุกวันเพื่อดูว่ารากกำลังงอกหรือไม่ คุณปล่อยให้มันนั่งอยู่ที่นั่น สิ่งที่คุณต้องทำคือไม่มีอะไรเลย การไม่ทำอะไรเลยนี้เป็นเรื่องยากอย่างเหลือเชื่อ เพราะอารมณ์ของคุณจะโจมตีคุณ คุณจะรู้สึกเบื่อ คุณจะรู้สึกกังวล คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังพลาดการกระทำภายนอก สิ่งนี้ต้องใช้ระเบียบวินัยอย่างมาก งานของเราไม่ใช่การกระทำ งานของเราคือการกรอง ฉันอ่านเนื้อหา ห้าร้อย หน้าทุกวัน ฉันดูดซับข้อมูล ฉันสร้างแบบจำลองทางจิต และในกระบวนการนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเวลา ข้อสรุปของฉันคือการไม่ทำอะไรเลย นี่คือการกระทำของความขี้เกียจ เรากำลังรอให้สิ่งกีดขวางต่ำพอ เรากำลังรอการตัดสินใจที่ไม่ต้องใช้ความฉลาดในการทำ มันเหมือนกับจระเข้ริมแม่น้ำ มันอาจจะอยู่นิ่ง ๆ เป็นเวลาทั้งเดือน แม้กระทั่งปล่อยให้แมงวันมาเกาะจมูก มันดูเหมือนหิน แต่เมื่อวิลเดอบีสก้าวเข้าสู่ระยะโจมตีในที่สุด การกระทำของมันก็ดังกึกก้อง ยิ่งคุณเงียบในช่วงเวลาสงบมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งดุร้ายมากขึ้นในช่วงสงคราม ถ้าคุณเสียพลังงานไปกับการซื้อขายเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน เมื่อสนามอ้วนจริงมาถึง คุณจะเหนื่อยเกินไป หรือแย่กว่านั้นคือคุณจะหมดกระสุน ถัดไปคือกฎข้อที่ ห้า นี่อาจเป็นกฎที่โหดร้ายที่สุดเกี่ยวกับการจัดการเวลาและวางแผนชีวิต มันถูกเรียกว่าการลบอย่างโหดร้าย คนส่วนใหญ่คิดว่าความสำเร็จคือการบวก โครงการมากขึ้น เพื่อนมากขึ้น ทักษะมากขึ้น โอกาสมากขึ้น พวกเขาต้องการคว้าทุกสิ่ง แต่ในตรรกะของมหาเศรษฐี ความหมายของความสำเร็จคือการที่คุณพูดว่าไม่กับเกือบทุกสิ่ง ให้ฉันเล่าเรื่องให้ฟัง มันเกี่ยวกับนักบินส่วนตัวของฉัน ไมค์ ฟลินต์ ไมค์ทำงานให้ฉันมา สิบ ปี วันหนึ่งเข้ามาหาฉันและบอกว่าเขารู้สึกซบเซาในอาชีพการงานของเขา เขาถามฉันว่าเขาควรทำอย่างไร ฉันบอกให้เขาทำแบบฝึกหัด ฉันบอกว่า ไมค์ เขียนเป้าหมายที่สำคัญที่สุด ยี่สิบห้า ข้อในอาชีพการงานของคุณ เขาใช้เวลาสักครู่และเขียนเป้าหมาย ยี่สิบห้า ข้อนั้น และฉันบอกว่า ตอนนี้วงกลม ห้า เป้าหมายที่สำคัญที่สุด นี่เป็นเรื่องยาก ไมค์คิดอยู่นาน และในที่สุดก็วงกลม ห้า เป้าหมายที่เขาต้องการมากที่สุด ตอนนี้เขามี สอง รายการ รายการ A คือ ห้า เป้าหมายหลัก รายการ B คือ ยี่สิบ ที่เหลือ ไมค์มองมาที่ฉันและพูดว่า ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะมุ่งเน้นพลังงานหลักของฉันไปที่รายการ A และในเวลาว่างของฉัน หรือเมื่อฉันมีความสามารถพิเศษ ฉันจะค่อยๆทำงานในรายการ B
ท้ายที่สุด สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ฉันต้องการทำเช่นกัน ฉันบอกเขาว่า ไม่ ไมค์ คุณเข้าใจผิด คุณเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิง ยี่สิบ เป้าหมายที่เหลือเหล่านั้นไม่ใช่รายการสิ่งที่ต้องทำของคุณ พวกเขาคือรายการหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายทั้งหมด จนกว่าคุณจะทำห้าเป้าหมายสูงสุดเหล่านั้นเสร็จสิ้น คุณต้องไม่ใช้เวลาแม้แต่นาทีเดียวกับ ยี่สิบ เป้าหมายที่เหลือเหล่านั้น ดวงตาของคุณไม่สามารถมองไปที่พวกเขาได้ด้วยซ้ำ ทำไม เพราะนี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว สิ่งที่ทำลายคุณไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดีอย่างเห็นได้ชัด หรือสิ่งชั่วร้าย สิ่งเหล่านั้นง่ายต่อการปฏิเสธ สิ่งที่ทำลายคุณอย่างแท้จริงคือความคิดที่ดี มันคือโอกาสเหล่านั้นที่ดีแต่ไม่ยอดเยี่ยม ยี่สิบ เป้าหมายเหล่านั้นคือโอกาสที่ดีระดับปานกลาง พวกเขาดึงดูด พวกเขาสามารถนำผลตอบแทนเล็กน้อยมาให้คุณได้ แต่พวกเขาจะดูดเวลาและพลังงานของคุณเหมือนปลิง ทำให้คุณไม่สามารถไปถึงระดับโลกใน ห้า สิ่งที่สำคัญได้ โฟกัส หมายความว่าคุณต้องตัดสิ่งที่คุณรัก มันหมายความว่าคุณต้องฆ่าทางเลือกที่คุณก็สนุกด้วย นี่ฟังดูโหดร้าย แต่ในโลกที่มีทรัพยากรจำกัด นี่เป็นวิธีเดียวที่จะชนะ ถ้าคุณไล่ตามกระต่ายสองตัวคุณจะไม่จับได้เลย ในกฎนี้เราไม่แนะนำให้คุณไล่ตามกระต่ายตัวเดียวด้วยซ้ำ เราแนะนำให้คุณจ้องมองไปที่รูกระต่ายจนกว่ากระต่ายจะวิ่งออกมาเอง นี่คือพลังของการลบ เพราะความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรมากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณปฏิเสธอะไรมากแค่ไหนเพื่อสิ่งที่ดี สิ่งนี้นำเรามาสู่กฎข้อที่ หก นี่คือกฎที่รวยไม่ค่อยพูดถึงในที่สาธารณะ เพราะมันฟังดูเหมือนการเทศนาโมรธรรมทางศีลธรรมมากเกินไป แต่ใน The Shadow Code เราไม่มองสิ่งนี้ว่าเป็นศีลธรรม เรามองว่ามันเป็นรูปแบบสูงสุดของการ leverage ทางเศรษฐกิจ กฎนี้เรียกว่า ชื่อเสียงคือ leverage สูงสุด ฉันมีคำพูดที่มีชื่อเสียงว่า ต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการสร้างชื่อเสียง และ ห้า นาทีในการทำลายมัน ถ้าคุณคิดถึงมัน
เรื่องนั้น คุณจะทำสิ่งต่างๆ แตกต่างออกไป ในสายตาของมวลชน ธุรกิจคือการหลอกลวง เพื่อผลกำไร สิบเปอร์เซ็นต์คุณสามารถเสียสละหลักการเล็กน้อยได้ แต่ในวงกลมของมหาเศรษฐี ตรรกะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ตราบใดที่ฉันไม่สูญเสียชื่อเสียง ฉันสามารถสูญเสียเงินทั้งหมดได้ ทำไม เพราะในเกมธุรกิจระดับบนสุด ประสิทธิภาพคือทุกสิ่ง ถ้าคุณและฉันทำธุรกิจ และเราต้องการสัญญาพันหน้า ทนายความ ห้าสิบ คน และการตรวจสอบสถานะเป็นเวลา สาม เดือน เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายโกง ต้นทุนการทำธุรกรรมก็จะสูงเกินไป ก่อนที่เราจะเริ่มทำเงิน เราก็ล้มละลายจากต้นทุนแรงเสียดทานแล้ว แต่กลุ่มหนึ่งอยู่ครึ่งทาง เรามักจะทำการซื้อกิจการมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ บางครั้งเราไม่มีแม้แต่สัญญา เราแค่จับมือกัน สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร เพราะอีกฝ่ายรู้ว่าคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์คือทองคำ และฉันรู้ว่าอีกฝ่ายน่าเชื่อถือ เป็นเพราะความไว้วางใจอย่างสุดขั้วนี้เอง ที่ความเร็วในการทำข้อตกลงของเราเร็วกว่าใครๆในวอลล์สตรีท ในขณะที่คนอื่นๆ ยังคงอ่านข้อกฎหมาย เราได้เขียนเช็คไปแล้ว นี่คือ leverage ชื่อเสียง ถ้าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ความต้านทานทางธุรกิจของคุณจะเข้าใกล้ศูนย์ โอกาสจะมาเคาะประตูบ้านคุณ เพราะทุกคนต้องการทำธุรกิจกับคนที่จะไม่แทงพวกเขาข้างหลัง ดังนั้นจงปฏิบัติต่อความซื่อสัตย์สุจริต เหมือนเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เย็นชา ในโลกที่เต็มไปด้วยนักต้มตุ๋น ความซื่อสัตย์เป็นทรัพยากรที่หายาก และตามกฎอุปสงค์และอุปทาน ทรัพยากรที่หายากมักจะสั่งสมเบี้ยประกันภัยสูงสุด ตอนนี้เรามาพูดถึงกฎสุดท้าย กฎข้อที่ เจ็ด นี่คือภูมิปัญญาขั้นสูงสุดเกี่ยวกับวิธีที่จะอยู่รอดในคาสิโน กฎนี้เรียกว่าการเข้าใจว่าใครคือคนโง่ ถ้าคุณอยู่ในเกมมา สามสิบ นาทีแล้ว และคุณไม่รู้ว่าใครคือแพทซี่ คุณคือแพทซี่ หลายคนต้องล้มละลายไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ได้ทำงานหนัก แต่เป็นเพราะพวกเขาตัดสินตำแหน่งของตัวเอง ในระบบนิเวศที่โหดร้ายนี้ คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างโหดร้าย ขอบเขตของคุณอยู่ที่ไหน ขอบเขตของวงกลมแห่งความมั่นใจของคุณอยู่ที่ไหน กฎสาธารณะสนับสนุนให้คุณลองทุกสิ่ง ก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายของคุณ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่คุณไม่เข้าใจ Shadow Code บอกว่าอย่างโง่ อยู่ในวงกลมแห่งความสามารถของคุณ ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตไม่เข้าใจเซมิคอนดักเตอร์ ฉันไม่เข้าใจสกุลเงินดิจิตอลเช่นกัน แม้ว่าเพื่อนสนิทของฉันบิลเกตส์จะอยู่ในเทคโนโลยี ฉันก็ยังไม่แตะต้องหุ้นเทคโนโลยี เพราะฉันรู้ว่าในสาขานั้นฉันคือคนโง่ ฉันไม่มีขอบเขตที่นั่น ถ้าฉันรีบเข้าไปพร้อมกับเงินของฉัน อัจฉริยะเหล่านั้นที่อายุน้อยกว่าฉัน ห้าสิบ ปี และไม่มีรหัสจะปล่อยให้ฉันมีชีวิตอยู่ การยอมรับว่าฉันไม่รู้ไม่ใช่ความอ่อนแอ มันเป็นรูปแบบสูงสุดของความฉลาด คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจหลายสิ่งเพื่อที่จะรวย คุณแค่ต้องเข้าใจไม่กี่สิ่ง และยึดมั่นในการทำเพียงไม่กี่สิ่งเหล่านั้น เมื่อคุณเห็นเพื่อนบ้านของคุณทำเงินได้มากมายจากการเก็งกำไรในสกุลเงินเสมือนจริง คุณก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคุณจะทำอะไร มวลชนจะอิจฉาและรีบเข้าไปทำตามกระแส คนรวยจะกล่าวคำแสดงความยินดีกับเขา แต่ฉันไม่เข้าใจเงินแบบนั้น ดังนั้นฉันจึงไม่สนใจ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคู่สัญญาของคุณคือใคร ถ้าคุณไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงชนะการซื้อขายนี้ได้ คุณกำลังเล่นการพนัน และบ้านก็ชนะเสมอในตอนท้าย ดังนั้นจงวาดวงกลมแห่งความสามารถของคุณ ไม่สำคัญว่ามันจะเล็กแค่ไหน ตราบใดที่คุณอยู่ในนั้น ไม่มีใครสามารถเอาชนะคุณได้
เอาล่ะ กฎทั้ง เจ็ด นี้คือจุดหมายปลายทางของการเดินทาง ห้าสิบ นาทีของเรา มาทบทวนลัทธิของการผกผัน การรวมศูนย์กลางอย่างรุนแรง กระดานคะแนนภายใน ศิลปะของการไม่ทำอะไร การลบอย่างโหดร้าย leverage ชื่อเสียง และการเข้าใจคนโง่ กฎเหล่านี้ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่ฉันรับประกันได้ว่าจากทุกๆ หนึ่งร้อย คนที่ดูวิดีโอนี้จนจบ จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะปฏิบัติตามอย่างแท้จริง ทำไม เพราะกฎเหล่านี้กำหนดให้คุณต้องต่อสู้กับธรรมชาติมนุษย์ที่พัฒนามาเป็นหลายแสนปี ธรรมชาติของคุณต้องการการเข้าสังคม ต้องการการตรวจสอบ ต้องการที่จะยุ่ง และต้องการที่จะรวยเร็ว ในขณะที่ Shadow Code นี้กำหนดให้คุณต้องโดดเดี่ยว เฉยเมย อดทน และแม้แต่ดูโง่เขลาเล็กน้อย นี่คือถนนที่คนเดินน้อย นี่คือเหตุผลที่ที่นั่งในชั้นพรีเมียร์ว่างเปล่าเสมอ แต่ฉันไม่ต้องการให้วิดีโอนี้เป็นเพียงความบันเทิงอีกชิ้นหนึ่ง ที่คุณสนุกกับการดูแล้วลืม ฉันต้องการออกความท้าทาย ถ้าคุณจริงจัง ถ้าคุณต้องการจะควบคุมชีวิตของคุณกลับคืนมา ฉันต้องการให้คุณเขียนในส่วนคอมเมนต์หนึ่งกฎเก่าที่คุณตั้งใจจะทำลาย หรือเขียนหนึ่งกฎใหม่ที่คุณสาบานจะปฏิบัติ บางทีมันอาจจะเป็น ฉันจะไม่จ่ายเพื่อแน่ตาอีกต่อไป บางทีมันอาจจะเป็น ฉันจะเดิมพันเฉพาะในวงกลมแห่งความมั่นใจของฉัน บางทีมันอาจจะเป็น ฉันเต็มใจที่จะเป็นจระเข้ที่อดทน เขียนมันลงไป นี่คือสัญญาไม่ใช่กับฉัน แต่กับตัวตนในอนาคตของคุณ เมื่อถึงวันที่คุณข้ามช่องว่างทางชนชั้นนั้นจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นอีก สิบ ปีข้างหน้า โปรดกลับมาที่วิดีโอนี้และตอบกลับตัวเอง ฉันทำได้แล้ว เมื่อถึงตอนนั้น คุณจะค้นพบว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนแค่เงินสั่งสม แต่คุณได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของชะตากรรมของทั้งครอบครัว ตลาดเปิดแล้วไปวินชิปของคุณ